ราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาเป็นปีที่เรียกได้ว่ากิจการรีไซเคิลจากประเทศจีน ทะลักเข้ามาที่ประเทศไทย โรงงานที่ได้รับอนุญาตเป็นกิจการคัดแยกขยะรีไซเคิลเกิดขึ้นอย่างคึกคัก สอดคล้องกับการที่พยายามจะส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี ภาคตะวันออกของไทยทำให้กิจการเหล่านี้เลือกมาที่นี่ เพราะมีโครงสร้างพื้นฐานที่เกิดขึ้น แน่นอนครับ อี อี ซี เป็นหนึ่งโปรเจกต์ เป็นหนึ่งโครงการที่ไทยเองก็หวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจ มีโรงงานดีๆเกิดขึ้นจำนวนมาก มีการกำกับดูแลทั้งในนิคมและนอกนิคม ภายใต้การดูแลและการส่งเสริมของ บี โอ ไอ อย่างใกล้ชิด
คำสั่งของจังหวัด ของจังหวัดก็มี
นอกจากโรงงานที่มีมาตรการเข้มข้นเหล่านั้น ก็มักจะมีกลุ่มคนที่ละเลยฝ่าฝืน หรือตั้งใจเพื่อที่จะหวังลดต้นทุนมาประกอบกิจการโดยเฉพาะรีไซเคิล แต่ว่าภาพหรือฉากทัศน์ที่เห็นในระยะหลังไม่ใช่เรื่องของโรงงาน แต่เป็นเรื่องของภาพกว้างกว่านั้น นั่นคืออาณาจักร มีกลุ่มคนจำนวนมากที่หนึ่งมาขอใบอนุญาตโดยตรง และสองมาเซ้งกิจการต่อ หรือมาเช่ากิจการ หรือมาซื้อกิจการที่มีใบอนุญาต แรกๆดำเนินการด้วยตัวเอง แต่หลังๆเริ่มเห็นความคุ้มทุนว่าไม่ทำด้วยตัวเองก็ยังมีกำไร อย่างเช่นกิจการที่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี หลายแห่งที่เจ้าของกิจการทั้งเป็นคนไทยคนจีนที่มีใบอนุญาตของตัวเอง แต่เมื่อมีใบอนุญาตแล้วไม่ได้ประกอบการเองโดยตรง แต่ใช้วิธีการให้เช่า ผู้ที่มาเช่าส่วนใหญ่ไม่มีใบอนุญาต
ถ้าสมมติว่ามีการเช่าใบอนุญาตเกิน เก้าสิบ วัน แล้วไม่มีการโอนเนี่ยก็จะเป็นเหตุให้มีการเพิกถอนใบอนุญาตได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ท่านอรรถวิชช์สุวรรณภักดี ท่านได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์กำลังมีการปรับแก้พรบโรงงานด้วย โรงงานที่เป็นผู้เช่ากับผู้ให้เช่าเนี่ย ผู้เช่ากับผู้ให้เช่าเดิมเนี่ยผู้เช่าเนี่ยจะมีความผิดเพียงผู้เดียว แต่พรบโรงงานฉบับใหม่ที่กำลังมีการปรับแก้เนี่ยผู้เช่าก็จะต้องมีความผิดพร้อมกับผู้ให้เช่าด้วย
ไม่เพียงเฉพาะอำนวยความสะดวกเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นผู้ที่ดำเนินกิจการนำเข้าวัตถุดิบทั้งจากต่างประเทศ เมื่อมากยิ่งขึ้นก็สามารถส่งขายสร้างรายได้ให้กับตัวเอง แต่รายได้ที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นแทบไม่มีเลย ในแต่ละโรงงานที่เราไปพบ เราพบคนไทย พนักงานคนไทยอยู่ไม่กี่คน มากที่สุดคือเป็นล่าม เป็นพนักงานบัญชี เป็นพนักงานธุรการ ที่เหลือจากนั้นมักจะเป็นแรงงานข้ามชาติ หรือแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานที่นี่
ธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับหล่อหลอมเนาะหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก ฝังกลบขยะจีนเทาโรงไฟฟ้าขยะ ซึ่งกำลังถาโถมเข้ามาในปราจีนอย่างมากมาย และข้อสำคัญก็คือในจังหวัดปราจีนบุรีเอง ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยจังหวัดปราจีนบุรีเองเลยนะครับ ต้องใช้หน่วยงานจากที่อื่นเข้ามาช่วยในการที่จะ บูรณาการแล้วก็แก้ไขปัญหา ซึ่งการแก้ไขปัญหามันก็ยังไปตกอยู่ที่ว่าเมื่อแก้ไขปัญหาจบไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังกังวลว่าไอ้สิ่งที่มันตกค้างอยู่ในจังหวัดของเรา ไม่ว่าจะเป็นขยะ ไม่ว่าจะเป็นสารพิษสารเคมี วันนี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเลยว่ามันจะแก้ไขปัญหาอย่างเงี้ยให้มันจบสิ้นกระบวนการได้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่เราก็กังวลมากมันเช่นเดียวกันครับ
มูลค่าทางเศรษฐกิจของกิจการหรือเรียกว่าอาณาจักรของกิจการรีไซเคิลนับวันยิ่งขยายมากขึ้น หนึ่ง ครองตลาดของกิจการรีไซเคิลแบบผิดกฎหมาย และ สอง ครองตลาดของการนำเข้าสินค้า โดยเฉพาะสินค้าที่มาจากยุโรปมาจากเอเชีย รวมถึงหลังๆพบว่ามาจากอเมริกา แต่ผู้ที่สั่งนำเข้าจริงๆ ก็คือทุนจีนที่มาจากต่างประเทศ ทุนที่อาศัยการทุ่มตลาด ยากที่กิจการที่ดำเนินการอย่างถูกต้องจะสามารถ ต้านทานได้ ฉากทัศน์ที่จะปรากฏนับจากนี้ไป ถ้ายังไม่เกิดการดำเนินการสกัดกั้น หรือเอาผิดให้เห็นเป็นตัวอย่างที่เด่นชัด จะเกิดกิจการแบบนี้เกิดขึ้นจำนวนมาก และยิ่งกว่านั้นเมื่อวันใดก็ตามที่กิจการเหล่านี้ยกเลิกเพิกถอนกลับประเทศ สิ่งที่เหลือตกค้างก็คือซากของกิจการซากของวัตถุดิบที่หลงเหลือทิ้งไว้ ที่นี่ครับ